ผีหลอก มาสิ มาเป็นคู่รักที่แดนนรกกับข้า อีเอ๋อ ข้าก็ถูกบังคับมาน่ะ กรรมเกิดจากเหตุ มีเหตุจึงมีผลตามมา เจ้าไปหาท่านป้าข้าสิ นางกังวลว่าหากเซียวเจ๋เกี่ยวดองกับราชวงศ์แล้ว เซียวเจ๋ก็จะไปเข้าข้างรัชทายาทเต็มตัว เกรงว่าพวกเขาจะขวางทางขององค์ชายสาม ข้า ตายแล้วเหรอ นี่เจ้าฆ่าข้าเหรอ ฮะ ข้าจะขยี้คนชั่วอย่างเจ้าให้แหลกเป็นชิ้น อย่านะ อ้อย ยมบาลให้เจ้าตายตอนยามสาม ไม่รั้งเจ้าไว้ถึงยามห้าแน่ <laughs> กรรมทุกอย่างที่เจ้าได้ก่อไว้รอเจ้าอยู่ในนรกนะ อ้อ ขอบพระคุณใต้เท้าที่ช่วยข้าล้างแค้น ช่วยเจ้า ข้าขออนุญาตให้เจ้าพูดคุยกับเขาต่อหน้าแต่ไม่ได้ให้เจ้าฆ่าเขา ข้าน้อยผิดไปแล้ว ข้าน้อยไม่กล้าอีกแล้ว ทำอะไรเละเทะไว้ก็ไปตามเก็บกวาดเองซะ เพคะ เจ้าก็ไปด้วย เมียว เมียว ให้ขาสับขาหลอกอีกแล้ว เจ้าแมวบ้านั่นที่ข่วนฮองเฮาจนบาดเจ็บ ไปจับมันมาเร็ว เอ๊ะ ในบึงนี้คือ คนตายน่ะ ในบึงมีคนตาย เกิดอะไรขึ้น รีบเอาตัวขึ้นมาเร็ว มีค่าล่วงเวลาไหมเหมียว ให้ปลาเจ้าหนึ่งถังเป็นรางวัล มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรพะยะค่ะ จบกันพอดี จะไปสู้หน้าฮองเฮาและท่านเสนาบดีได้อย่างไร ดึกดื่นป่านนี้ เอะอะโวยวายอะไรกัน ข้าน้อยขอคารวะองค์รัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ คือว่า ทูลองค์รัชทายาทในบึงพบสองศพ เป็นคุณชายจากจวนเสนาบดีกับนางรับใช้นางหนึ่งพะยะค่ะ ทั้งคู่ยังกอดกัน นี่มันก็เรื่องชู้สาวที่สังเวยชีวิตทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ เรื่องเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำแน่พะยะค่ะ รัชทายาทอย่างข้ามิสนใจเรื่องพวกนี้หรอก แค่เป็นผู้ชายเข้ามาในวังกลางดึกเช่นนี้ก็มีโทษตายร้อยครั้งแล้ว ในเมื่อคนผู้นี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว ควรสำรวมไว้ก่อนดีกว่าไหมพะยะค่ะ การตายของตู้หมิงเย่ครั้งนี้ เบาะแสที่เกี่ยวกับนางคงไม่ใช่ว่า หืม นำศพกลับไปก่อน ข้าจะชันสูตรด้วยตัวเอง เอ๊ะ พี่ใหญ่เซี่ยว ท่านจะไปไหน หยุดนะ หืม ลมหายใจนี้เป็นนางจริงๆด้วย พูดไว้แล้วว่าจะไม่พบกันอีก ถึงมีวาสนาก็จะไม่เจอไม่ใช่เหรอ ฮะ เสด็จพี่ ดึกดื่นป่านนี้แล้วท่านมาที่นี่ทำไมขอรับ เจ้าเด็กบื้อเอ้ย ตะคอกใส่ใครอยู่นะ หืม ท่านกล้าตีข้า ยังมามัวพูดพร่ำทำเพลงอยู่อีก ทำไมวันนี้เสด็จพี่ข้าถึงแปลกๆ เอ๊ะ แต่ก็คิดถึงความรู้สึกที่โดนตีนี่เหมือนกันนะ ไม่ว่าคืนนี้เจ้าจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหตุใด ก็รีบกลับไปยังตำหนักพันปีซะ ช่วงนี้อย่าออกมาข้างนอกให้มันมากนัก ทำไมเหรอ หึ ตู้หมิงเย่ตายแล้ว ฮะ พี่ไม่เสียใจเหรอ พนักงานห้องเครื่องโง่ๆตายไปคนหนึ่ง เจ้าจะเสียใจไหม องค์หญิงใหญ่สนิทกับบุตรของท่านเสนาบดีมากเลยเหรอ ที่จริง เจ้านายเขาพูดกันเป็นขี้ข้า จะมาพูดแทรกอะไรด้วย เมื่อครู่ข้าผ่านมาทางนี้พร้อมกับองค์รัชทายาท ได้ยินข่าวว่าฮองเฮาทรงถูกแมวจรตัวหนึ่งทำร้าย ไม่คิดเลยว่าองค์หญิงใหญ่ก็ทรงเลี้ยงแมวไว้ด้วยตัวหนึ่ง หืม ไม่ทราบว่าใช่แมวตัวนี้ที่ทำฮองเฮาบาดเจ็บหรือไม่ เป็นมันใช่หรือไม่ที่ไปข่วน เจ้าก็ลองเองสิ ฮะ เจ้านายที่ปากคอเราะร้ายสัตว์ที่เลี้ยงเองก็ไม่ธรรมดา พวกคนอ่อนหัดจะข่วนคนให้ข่วนที่หน้าไม่รู้หรือไง ชิว เจ้าสัตว์เลี้ยงนี่ ช่างเถอะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปถือสากับสัตว์เลี้ยงที่ไม่รู้ความ เฮ้อ แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ยังสู้ไม่ได้ วีรบุรุษในสนามรบแห่งราชวงศ์เหยียนก็แค่นี้เอง <laughs> คืนนี้เสด็จพี่ของข้าคงไปเจออะไรสะเทือนใจมา เลยอารมณ์พลุ่งพล่าน องค์รัชทายาททรงไม่เคยคิดหรือว่าบางที นี่อาจจะเป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเสด็จพี่ท่าน ตู้หมิงเย่ตายไปแล้ว นางมาปรากฏกายอยู่แถวนี้มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ เป็นไปไม่ได้แน่ นาง เอ๋ ป้ายหยกนี้ท่านได้มาจากไหนน่ะ เก็บมาน่ะ ป้ายหยกนี้เป็นของแทนใจที่ตู้หมิงเย่ให้ไว้กับเสด็จพี่ไม่ใช่เหรอ เหตุใดเซียวเจ๋ถึงเก็บได้จากที่นี่ ป้ายหยกนี่เป็นของข้าน่ะ คิดว่าเมื่อครู่คงไม่ทันระวังทำหล่นไป ยังดีที่เจ้าเก็บไว้ได้ รัชทายาท อย่าทรงล้อเล่นพะยะค่ะ เห็นอยู่ชัดๆว่าป้ายหยกนี่เป็นเบี้ยบำเหน็จของกระหม่อม หึ <laughs> ข้าบอกแล้วว่าเจ้าหนีไม่พ้นหรอก ข้าน้อยได้ทำสมความปรารถนาแล้ว จะลงโทษลงทัณฑ์เช่นไร ก็สุดแล้วแต่ใต้เท้าจะจัดการเลยเพคะ ปรโลกมีกฎเกณฑ์ ข้าแหกกฎก็เพราะเจ้า เจ้าได้ทำสมความปรารถนาไปแล้ว ก็คิดอยากจะแหลกสลายไปดั่งผงธุลีหรือ ไม่กล้า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตามสนอง ต่อไปเจ้าก็เป็นสมุนผีตั้งใจทำงานชดใช้กรรมให้ข้าซะ ออกไปแล้วก็ตั้งใจฝึกฝน ขืนกล้าทำให้ตำหนักฉิงอีขายหน้า ข้าจะเอาเจ้าลงกระทะทอดซะ <laughs> นี่เป็นผีที่ฆ่าคนในยมโลก เจ้าไม่ทำลายวิญญาณนาง ซ้ำยังยื่นมือเข้าช่วยด้วยตัวเองอีกเหรอ ในเมื่อนางสละร่างเป็นผีแล้ว ข้าก็ควรต้องดูแลนางสิ แต่ว่าชายผู้นั้น เจ้าหมายถึงคนดวงซวยที่โดนเจ้าล่วงเกินผู้นั้นน่ะเหรอ ข้าน่ะให้เงินเขาไปแล้ว <laughs> ชายผู้นั้นมีกลิ่นอายแห่งความอำมหิตไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าฆ่าชีวิตคนไปเท่าไหร่แล้ว แค่เขาเข้าใกล้แม้แต่ข้าก็ยังรู้สึกไม่ดีเลย ปกติผีน้อยทั่วไปก็คงกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ ข้าขอเตือนเจ้าว่ายังไงก็อยู่ห่างจากเขาหน่อยละกัน เขา วันต่อมาในตำหนักพันปี หากเขาเดาฉลาดทางที่ดีก็อย่ามาทำอย่างอะไรแผลงๆ องค์หญิงเพคะ วันนี้ทำไมถึงไม่เห็นพี่เสาเย่าเลย เจ้าเป็นนายและต้องมาเป็นห่วงขี้ข้าตั้งแต่เมื่อใดกัน องค์หญิง ในวังปั่นป่วนกันไปหมดแล้ว เมื่อคืนนี้คุณชายตู้ หมิงเย่ กับสาวรับใช้ในวังตายที่สวนดอกไม้หลวง ฮองเฮาทรงส่งคนไปหาทั่วทุกวัง แต่พี่เสาเย่าของตำหนักเรากลับหายไปแล้ว เจ้าสองคนสนิทกับนางงั้นเหรอ ก็ไม่นะเพคะ แล้วพวกเจ้าจะร้อนใจไปทำไม ข้าเหนื่อยแล้ว เจ้าสองคนออกไปเถอะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งตื่นบรรทมเหรอ ใช่ เจ้าแน่ใจเหรอว่าจะให้ข้าป้อนเจ้าเอง มาโดยไม่ได้รับเชิญ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องการจะทำอะไรเนี่ย <gasps> ทวงหนี้ ข้ากลับจำไม่ได้ว่าข้าติดค้างอะไรเจ้างั้นเหรอ ผู้หญิงที่ล่วงเกินข้าแล้วยังมีหน้ามาพูดอีก ว่าจำไม่ได้เจ้านี่เป็นคนแรกเลยนะ จะช้าหรือเร็วก็ต้องได้เจ้า ข้าขอตรวจของก่อนไม่ได้หรือไง ตรวจของ ฮะ ในเมื่อของก็ตรวจแล้วไม่ทราบว่าองค์หญิงพอพระทัยหรือไม่ พูดตามหลักนะ ถ้าดูจากผลงานของเจ้าเอาไปทิ้งไว้หอนางรมที่ไหนเขาก็ไม่มีใครเอาหรอก ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เจ้าไม่ผ่านนะ หากข้าเป็นเจ้าก็จะไม่หาเรื่องให้ลำบากใจ เจ้าจะลืมไปแล้วหรือว่าฝ่าบาทได้ทรงรับสั่งให้ประทานการเสกสมรสให้เจ้ากับข้านะ อ๋อ เจ้าอยากแต่งงานกับข้า ไม่อยาก แต่ว่านั่นเป็นเมื่อก่อน ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าตอบตกลงการประทานการเสกสมรสจากฝ่าบาทก็ไม่เลวเลย เจ้าอยากแต่ง ก็ต้องดูด้วยว่าข้ายอมแต่งด้วยหรือไม่ ก็ลองดูไหม กอดไว้รู้สึกสบายไหม เป็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยที่ปากคอเลาะร้ายจริงๆสินะ เจ้าจบเห่แน่ มนต์สะกดจิต มนต์สะกดจิตใช้การไม่ได้เลยนี่ หืม เจ้าไสหัวไปได้แล้ว จริงสิ สาวรับใช้ที่ตายไป ชื่อเสาเย่า เจ้าบ้า เจ้าละอ่อนนั่น โอหังถึงเพียงนี้ เจ้าจัดการกับเขาสิ จัดการไม่ไหวสินะ หมายความว่ายังไงอ่ะ ก็หมายความว่ามนต์สะกดจิตของข้าทำอะไรเขาไม่ได้ไง เป็นไปได้เช่นไร เขาเป็นแค่เพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง มนุษย์ธรรมดาที่สามารถต้านทานต่อมนต์สะกดจิตของข้าได้ ถ้าไม่ใช่ว่ามีอำนาจจิตแข็งแกร่งกว่าเทพและปีศาจ ก็คงต้องมีของวิเศษอยู่กับตัว วันนั้นที่มีอะไรกับเขาทำไมข้าถึงไม่พบสิ่งนี้ล่ะ รอค่ำๆหน่อยข้าค่อยออกไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นอนก่อนแล้วกัน นอนอีกแล้วเหรอ ร่างกายนี้อ่อนแอมาก ใช้พลังเวทไปเล็กน้อยก็ง่วงเสียจนไม่ไหว เจ้าก็ใช้น้อยๆหน่อย อย่าไปทำเสียเรื่องตอนเวลาสำคัญล่ะ วังเกียรติยศ สืบเรื่องของสาวรับใช้นางนั้นโดยละเอียดแล้วเหรอ ได้ไปตรวจสอบกับสาวรับใช้น้อยใหญ่ในวังแล้ว ผู้เดียวที่หาไม่พบคือเสาเย่าสาวรับใช้ที่คอยปรนนิบัติข้างกายขององค์หญิงใหญ่ นอกจากนี้ วันนี้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทำการปฏิเสธท่านเสนาบดีที่จะตรวจสอบศพคุณชาย จากนั้นก็เข้าวังเพื่อพบกับองค์หญิงใหญ่อย่างลับๆ เรื่องนี้ไม่ธรรมดานะพะยะค่ะ หืม ส่งคนไปตำหนักพันปีไปเรียกชูชิงอีมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ฮองเฮามีรับสั่งให้เชิญองค์หญิงใหญ่ไปชมจันทร์ที่วังเกียรติยศ องค์หญิงใหญ่ทรงบรรทมแล้ว ขันทีหวังทำเช่นนี้เกรงว่าจะมิควร จับตัวหญิงแพทย์สยาสองนางนี้ แล้วให้คนเข้าไปปรนนิบัติองค์หญิง แต่งองค์ พวกเจ้าอย่าแม้แต่จะคิด หญิงแพศยานางนี้รู้วิชาต่อสู้ด้วยเหรอ พวกเจ้าเข้าไปรวบตัวนางเอาไว้ ฮะ เถาเซียง รับทราบ หนี เจ้ามันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง นี่เนี่ย หยุดนะ องค์หญิง องค์หญิงทรงตื่นจากบรรทมเสียทีนะพะยะค่ะ เจ็บหรือไม่ ไม่เจ็บเพคะ เยเด็กโง่ เจ้าต้องบอกว่าเจ็บสิ เจ็บเพคะ ข้าน้อยเจ็บมากเลย องค์ โถเอ้ย ข้าเจ็บจะตายแล้ว ท่าต่ำต้อยอย่างเจ้าหน้าหนาเสียจริง จงใจจะวางแผนทำร้ายข้าหรือยังไงกัน องค์หญิง ข้าน้อยจะกล้าทำร้ายท่านที่ไหนกันพะยะค่ะ ฮองเฮาทรงเชิญท่านไปชมจันทร์ หากไปช้าที่จะลำบากก็เป็นตัวท่านเอง ข้าน้อยจะไป ฟ้าปิดแบบนี้เจ้าเรียกพระจันทร์ออกมาให้ข้าดูสิ ทาสต่ำต้อยอย่างเจ้าช่างกล้าแอบอ้าง รับสั่งจากฮองเฮามาฆ่าข้าถึงในตำหนักเหรอ เสี่ยวเถาเพคะ เจ้ายังจำได้หรือ ว่าไม่มีผู้ใดบ้างที่ทำร้ายเจ้า เป็นพวกเขาเพคะ ดีมาก ตีเลยตีให้ตาย ข้าจะรับผิดชอบเอง พวกเจ้าเข้ามาสิ มาเวียนกันตบพวกมัน ฮะ เพคะองค์หญิง เสียงนี่มัน ชูชิงอี เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เอ๊ะ เจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ ถ้าต่ำต้อยนั่นหน้าหนาเกินไป ทำมือข้าเจ็บเลย แล้วยังมีสาวรับใช้ในวังข้า จากหน้าตาที่สวยงามหยดย้อยโดนตบตีเสียจนไม่เหลือจนดูไม่ได้ องค์รัชทายาทข้าน้อยถูกใส่ร้ายนะพะยะค่ะ <laughs> กล้าทำร้ายเสด็จพี่ข้ามีโทษมหันต์นัก หนังหน้าเขาหนาถึงเพียงนี้ งั้นก็ให้คนสั่งสอนเขาวันข้างหน้าจะได้ไม่เอาไปอาละวาดในวัง แล้วไปทำร้ายนางสนมได้อีก สองพี่น้องอย่างพวกท่านเป็นเด็กเปรตกลับชาติมาเกิดหรือไง เกรงว่าทำเช่นนี้จะไม่ควร ผู้พิทักษ์มาแล้ว แค่ข้ารับใช้ตัวเล็กๆคนหนึ่งพาคนบุกเข้ามาฆ่ายังที่ประทับขององค์หญิงในยามดึกดื่น เอามีดเป็นร้อยเป็นพันมาแทงแล้วแล่เนื้อออกเป็นชิ้นๆก็ยังไม่พอ องค์รัชทายาทท่านลงโทษเบาไปนะ ยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่โหด